สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการสะดุดคนดังกับเล็กซี่ขยี้ดารา mayahotnews พร้อมรายงานตัวค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้แขกรับเชิญของเราไม่ธรรมดาเขามาพร้อมกับกระแสการตอบรับในวงการเพลงได้ดีมากๆรวมไปถึงค่ะซิงเกิลเขาฮิตและโด่งดังหลายร้อยล้านวิวกันเลยทีเดียวกับบทเพลงใจหมาฉันไม่มีและล่าสุดปล่อยซิงเกิลนะคะกับเพลงคนเก่าซึ่งก็ต้องบอกเลยค่ะว่าโด่งดังทุกเพลงจริงๆขอต้อนรับนะคะศิลปินกลุ่มวง TTREBORN สวัสดีค่ะ เจ้าของเพลงใจหมาค่ะ
วันที่เธอปล่อยมือใจฉันเองแทบบา ร้องเรียกเธอจนน้ำตาไม่เหลือสักหยด อย่าทิ้งฉันไปได้ไหมอย่าทำอย่างนี้ ได้โปรด โอ้ ทั้งหัวใจที่มา มันมี แค่ห้องเดียวมีให้คนที่รักคนคนเดียวเท่านั้น แม้ว่าโดนปล่อยทิ้งยังคงรอคอยนับวัน คนที่รักจะกลับมา ที่เดิม แม้จะเจ็บแค่ไหนปวดร้าวก็ช่างมัน ได้แค่อยู่ข้างคนที่รัก ก็ พอ
โอ้โห สุดยอดมากๆนะคะขอต้อนรับอย่างเป็นทางการค่ะ TTREBORN ค่ะกราบสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพลงเมื่อสักครู่นี้โอ้โหเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคุ้นหูกันเป็นอย่างดีแต่เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันอะคูสติก
ใช่ครับ
นะคะใจหมาแบบเศร้า มันสะเทือนอารมณ์มากคุณคือรู้มาว่าน้องๆในสตูเนี่ยเขาร้องเพลงคุณได้ทุกคนเลยนะ
ขอบคุณมากเลยครับ
โอ้โหโด่งดังมากๆและล่าสุดนะคะนอกจากใจหมาแล้วนอกจากฉันไม่มีแล้วปล่อยซิงเกิลใหม่มาเลยคนเก่า
ใช่ครับ
เรื่องราวมันเป็นยังไงคะทำไมถึงเป็นคนเก่ากับซิงเกิลนี้
ถ้าท้าความตั้งแต่แรกก็คือเพลงใจหมาแล้วก็ฉันไม่มี
ค่ะ
แล้วก็คนเก่าเนี่ย พี่โปรดิวเซอร์คือคนเขียนคนเดียวกันก็คือชื่อพี่ลงครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าคนเก่าเนี่ย เพลงถูกเขียนเมื่อ 8-9 ปีที่แล้ว
อ่า
ใช่ครับเขียนก่อนฉันไม่มีอีก
ค่ะ
ใช่แล้วทีนี้ผมแบบ อยากเอาเพลงนี้มาทำเพราะว่าพี่มันเป็นประสบการณ์ตรงของพี่ลงครับ
อ๋อ
เจ้าของคนเขียนเพลง ก็ตื้ออยู่ประมาณ
ค่ะ
8-9 ปีเพราะว่าตอนแรกพี่ไม่ได้อยากให้ทำเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ของเขาแล้วเขาอยากเขียนเพื่อ
อ่า
แบบปล่อยเพื่อให้แฟนเก่าของเขาที่เลิกไปเผื่อวันหนึ่ง มาเปิดเพลงนี้แล้วได้ยิน
อ๋อ
มันเป็น story เรื่องพี่เขากับแฟนเขา
อ่า
ทีนี้ผมเลยแบบไปตื้ออยู่8 ปีก็เลย ได้เพลงนี้มาทำ
คุณตื้อเขาอยู่8ปีเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
ขอเพลงนี้มา8ปีเต็ม
คือพี่เขาบอกว่าไม่อยากให้ใครเอาไปร้องเลย
ๆอ่า
อยากให้มันเป็นแค่เสียงเขาเป็นเรื่องราวของเขากับแฟน
อ๋อ
สิ่งที่พี่ต้องการคือต้องการแค่เผื่อวันหนึ่งแฟนเขาจะมาเปิดเพลงนี้ฟัง
อืม
ใช่
หลังจากนั้นคุณก็มาเปิดประสบการณ์ใหม่กับเพลงคนเก่า
ใช่
ในปีนี้เรียกว่า8ปีที่ผ่านมากับการตื้อสำเร็จนะฮะก็เนื้อหาเพลงมันค่อนข้างสะเทือนใจมากเรื่องราวมันเป็นเรื่องราวยังไงคะกับซิงเกิลคนเก่า
ครับใช่ คนเก่าก็เป็นเรื่องราวกับการรอคอยครับ
อืม
การรอคอยที่คนรักเราจากไปแต่เรายังรักอยู่แล้วเราก็มีความเชื่อว่าสักวันหนึ่ง เขาจะกลับมาเริ่มใหม่กับเรา
อื
ใช่ครับ
มคุณเบิร์ตมีประสบการณ์อย่างนี้ไหมคะ
จริงๆก็ทุกคนก็เคยมีความรักก็คงจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ
คนเก่าหรือคนใหม่
แต่จริงๆคนเก่า
อ่า
ต้องถามว่าคนไหนครับ
เอาสิ นะฮะใน part ดนตรีล่ะ คนเก่าเนี่ย part ดนตรีเป็นยังไงบ้างอย่างคุณเบิร์ต
ครับผมก็ เพลงนี้ก็จะเป็นสไตล์ของพวกเราอะครับเป็นป๊อปร็อก
อืม
เหมือนเดิม
ป๊อปร็อกเลย
ครับ
คุณออกแบบไอเดียเรื่องของดนตรียังไงด้วยไหมคะ
ก็ช่วยกันครับก็เพลงนี้ก็จะมีสไตล์
ค่ะ
ป๊อปร็อกแต่ว่าจะมี เมโลดี้หรือคอร์ดที่มันแบบแปลกๆในสไตืล์ของพวกเรา
อ ม
อยู่อะไรเงี้ยแต่คือก็ไม่ซับซ้อนอะไร
ค่ะ อ่า
ครับผม
ในส่วนของคุณอัพล่ะคะเราต้องดนตรีต้องหนักแน่นมากขึ้นยังไงบ้างไหมคะ
อืม ไม่เพลงนี้จะไม่ค่อยหนักมากครับพี่เพราะว่าจะเหมือนเน้นเนื้อหาเนื้อร้อง
อ่า ค่ะ
มากกว่าครับก็
ค่ะ
ถ้าอย่างกีตาร์ก็แค่กีตาร์โปร่งแล้วก็เสียงแตกกีตาร์ไฟฟ้าโซโล่ท่อนกลางก็
อื ม อืมฟังให้
แค่นี้ก็คือพอ
คนฟังมันรู้สึกว่าโอ้โหมันเศร้าจังอย่างเงี้ยเหรอ
ฟังไปฟังเนื้อหาเพลงเน้นประมาณนั้นนะ
อ๋อ ประสบการณ์กับคนเก่าคุณมีประสบการณ์ยังไง
เออ ไม่
เหมือนในเพลงไหมคล้ายในเพลงไหมคะ
ค่อยมีครับ ก็มีคล้ายๆว่าแต่นานมากแล้วครับไม่ได้
อ๋อนานมากแล้วมากกว่า8ปี
ใช่ครับ ครับน่าจะมากกว่า
อ่านะครับเพราะเพลงเขามีอายุ8ปีเต็มๆนะ
ใช่
คุณกอล์ฟล่ะใน part ของดนตรีคุณมีส่วนร่วมหรือว่าช่วยอะไรบ้าง
ครับก็ <coughs> จะ part ดนตรีเพลงนี้คือกลองผมจะอัดเอง
อืม
ด้วย ส่วน กลองเนี่ยผมจะไม่ใส่อะไรเยอะคืออยากจะให้ดนตรี
ค่ะ
part ดนตรีนั้นมันเป็นเรียบง่ายครับให้คนเขา
อ๋อ
เข้าถึงกับเนื้อหาเพลงแล้วก็โฟกัส
ค่ะ
เนื้อหาเพลงให้มาก
อ๋อให้มากขึ้นนะฮะแต่ว่าเราก็ต้องเลี้ยงความเป็นกลองเลี้ยงความเป็นดนตรีไว้ด้วย
มาก ใช่ครับ
ประสบการณ์กับคนเก่า
โอ้โห
ประสบการณ์เป็นยังไงบ้าง
ก็เคยมีกันทุกคนครับผมเชื่อว่าเคยมีกันทุกคน
ค่ะ
มันก็ ลืมไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อที่ถามแบบนี้เพราะว่าเรื่องราวของคนเก่าเขาชมขามันถูกถ่ายทอดมาใน MV นะฮะมิวสิกวิดีโอคนเก่า
ครับ
หลังจากปล่อย MV ไปแล้วกระแสการตอบรับดีมากๆเรื่องราวของ
ดีดีครับ
MV เป็นยังไงบ้างคะ
เรื่องราวของ MV ก็ คือเพลงนี้จะเล่าตามเนื้อเพลงเลยครับเพลงจะเริ่มร้องขึ้นมาว่าเปิดเพลงเดิมเพลงที่เธอชอบฟัง
อืม อื
ย้อนกลับไปดูหนังเรื่องที่เราเคยดู
ม อ่า
ก็คือจะย้อนเรื่องราว story เดิมๆ กับเรากับแฟนอะไรประมาณนี้ครับก็เหมือนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
ค่ะ อืม
มีความสุขด้วยกันในทุกๆวันแต่วันหนึ่ง
ค่ะ
มีปากเสียงทะเลาะกันในเรื่อง MV เนี่ยแล้วก็
อืม ค่ะ
นางเอกก็ หนีออกไป
อ่า
แต่เหมือนพระเอกเนี่ย อาจจะไม่ได้คิดว่าเอ้ยอาจจะยังไม่ถึงกับเลิกกันหรอกมันก็แค่แบบทะเลาะกันปกติ จนเวลามันผ่านไปนางเอกยังไม่กลับมาพระเอกก็ออกตามหาสรุปว่านางเอกมีแฟนใหม่แล้ว
อืม นั่นไง
ใช่
โอ้โหมันก็สะเทือนอารมณ์
ครับ
มันเป็นอารมณ์คล้ายๆกับอย่างนี้คุณผู้ชมไตรภาคของใจหมา คือใจหมาเสร็จเจอฉันไม่มีต่อแล้วก็ต้องคนเก่า
ใช่ครับ
แบบนี้เลย3เรื่องราว3 part ที่มันต่อกันอยู่เป็น episode เลยก็ว่าได้หลังจากปล่อย MV มาหลังจากปล่อยซิงเกิลมากระแสการตอบรับดีเห็นบอกว่ายอดทะยาน เกินล้านวิวไปเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างในฐานะนักร้องเรารู้สึกไงคะ
เกินไปแล้วครับ ก็ยังรู้สึกแบบดีใจครับเพราะว่าตอนแรกมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทีทีอ่ะหยุดปล่อยเพลงไปประมาณ2ปี
อืม
2 ปีน่าจะได้ครับ
เพราะอะไรคะ
ก็ด้วยโควิดด้วยครับด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างใช่ครับแล้วก็เราก็ไม่ได้ปล่อยเพลงกันเลยตอนนั้นก็แบบเหมือนบางคนแบบลืมไปแล้วว่าเฮ้ย
อ๋อ ค่ะ อืม
วงนี้ ยังทำงานกันอยู่ไหมยังมีเพลงกันอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
ใช่แต่ตอนปล่อยออกมาก็คือ พวกเราก็ดีใจครับที่แบบ ก็ยังมีแฟนๆเพลงที่แบบยังรอฟังเพลงพวกเรา
อื
อะไรเงี้ยใช่ครับ
ม อืมอ่ะถามคุณเบิร์ตบ้าง
ครับ
ทำไมคนต้องฟังเพลงของ TT Reborn
จริงๆเพลงของพวกเรามันเป็นเพลงของคนอกหัก100%
ค่ะ
ครับผมก็ ทำมา หวังว่าคนที่อกหักเนี่ยจะต้องโดน
โอ้โห
แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
และคนอกหักมีทั่วประเทศด้วยอ่ะ
ใช่
นะฮะก็ต้องโดนแหละนะฮะ TT Reborn อ่ะด้านคุณก๊อฟบ้างคุณก๊อฟอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆหรือว่าแฟนเพลงบ้างคะ
ก็ อยากให้ติดตาม ผลงานเพลงคนเก่านี้นะครับเพราะว่า
อืม
มันตรงกับ หลายๆคนเลยผมเชื่อว่าคนอกหักมีทุกวันทุกอาทิตย์ทุกเดือนอยู่แล้ว
อืม อืม
ก็อยากให้มาฟังกันเยอะๆครับ
อ๋อทุกวินาทีแหละนั่งอยู่หน้าจออาจจะอกหักอยู่ก็ได้ตอนนี้นะคุณผู้ชมมาคุณอัพบ้างคุณอัพอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆสมาชิกบ้างในฐานะเราก็เป็นหนึ่งในสมาชิก TT Reborn
นอนเยอะๆนะ
อ๋อ ไม่นอนไม่นอนกันเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้
แซวเล่นครับแซวเล่น
ให้นอนเยอะๆนะฮะก็เรียกว่ากระแสการตอบรับดีวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมได้ฟังอย่างแน่นอนนะฮะกับเพลงคนเก่าแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นอะคูสติกที่นี่ที่แรกและที่เดียวนะฮะซึ่งต้องบอกว่าใครอกหักนะฮะเปิดเสียงดังๆทำให้คุณมีภูมิต้านทานมากยิ่งขึ้นก่อนลากันไปอย่างนี้ดีกว่าอยากให้ฝากซิงเกิลคนเก่ารวมไปถึงช่องทางการติดตามวง TT Reborn หน่อยค่ะ
ครับก็ ฝากซิงเกิลล่าสุดด้วยนะครับชื่อเพลงว่าคนเก่านะครับใครที่ยัง move on กับความรักดีๆไม่ได้ก็ เป็นกำลังใจให้แล้วกันแล้วลองเข้าไปฟังดูฝากติดตามพวกเราครับแฟนเพจ Facebook ก็ TT Reborn ครับแล้วก็ TikTok ก็ TT Reborn ทุกช่องทางเลยครับก็พิมพ์ว่า TT Reborn แต่ว่าถ้าจะเข้าไปฟังเพลงใน YouTube ก็ พิมพ์ว่าคนเก่า TT ครับอยู่ในช่องมีค่ามิวสิกครับผมฝากติดตามด้วยครับ
ฝากด้วยนะคุณผู้ชม TT Reborn ค่ะกับเพลงคนเก่านะฮะแต่ก่อน
ฉันยังเป็นคนเก่าคนที่ยังรักเธอ คนที่เชื่อเสมอว่าสักวันเธอจะกลับมา ก็ยังไม่มีรักใหม่เธอคนเก่ายังอยู่ในหัวใจ รอเรามาเริ่มใหม่ ด้วยกันอีกครั้ง ด้วยกันอีกครั้ง